เตรียมละหนึ่ง บอล
น้องๆปีหนึ่งครับ บูมวันนี้ สำคัญมากนะครับ เพราะเรามีโอกาสบูมได้แค่ครั้งเดียว แล้วเราก็ไม่รู้ว่า ในวันต่อๆไปหรือวันข้างหน้า น้องๆจะมีโอกาสได้มาบูมกับเพื่อนๆอย่างนี้อีกไหม พี่ขอให้การบูมครั้งนี้ เป็นการบูม ที่ออกมาจากใจ ขอให้น้อง ทำมันออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ครับ
พวกเราทุกคน ไม่รู้นะครับ ว่าเรา จะได้มายืนรวมกัน มาบูมด้วยกัน อย่างนี้อีกทีเมื่อไหร่ แต่วันนี้ เรามีโอกาส ที่ได้มาบูมด้วยกันแล้ว ขอให้ทุกคน ทำมันออกมาให้เต็มที่ แสดงสปิริต ของเราทุกคน ออกมา ให้ทุกคนได้รู้ ว่าเรา เต็มที่กับสิ่งที่ทำไปแค่ไหน แล้วอย่าลืม ทุกคนนะครับ บูมให้กับ เพื่อนๆของเรา ที่เขาอยากมายืนอยู่ตรงนี้ แต่เขาไม่มีโอกาส บูมให้กับทุกๆคน ที่เคยเหนื่อยด้วยกันมานะครับ
น้องครับ บูมครั้งนี้ จะเป็นการบูม ครั้งสุดท้าย ของพวกพี่ ลำปาง 53 พวกพี่ ไม่จะขออะไรมาก ที่พวกพี่อยากจะฟังคำบอกลา เป็นคำบูมนะครับ ปาบูม ท่าเตรียม เตรียมลง สาม สี่ ตามสบายครับ